สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ3สินเชื่อนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้เนี่ยอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับซึ่ง3สินเชื่อตัวนี้นะครับสามารถที่จะสมัครออนไลน์ได้ทีนี้จะมีสินเชื่อตัวไหนและรายละเอียดและขั้นตอนในการสมัครจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับสินเชื่อตัวแรกนะครับก็คือสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan นะครับอันนี้เนี่ยเป็นของทางธนาคารกสิกรไทยนะครับผมเคยทำคลิปเนี่ยรายละเอียดทิ้งเอาไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i ไว้ให้ด้านข้างนะครับ ก็คุณสมบัตินะครับก็คือ 1 ต้องมีสัญชาติไทยนะครับ2ก็คือมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ3ก็คืออายุของผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับ4ก็คือต้องมีรายได้ 7,500 บาทขึ้นไปนะครับ5ก็คือนะครับต้องมีอายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับนับรวมที่ทำงานเดิมได้นะครับถ้าหากผ่านการทดลองงานของที่ทำงานปัจจุบันแล้วนะครับท้ายนะครับก็คือมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านที่ทำงานหรือโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้เนี่ยก็คือช่องทางใดช่องทางหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนวิธีการสมัครนะครับก็คือเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับก็เข้าไปเนี่ยคุณก็จะเจอว่าสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan นะครับสมัครง่ายๆเอกสารน้อยนะครับก็ให้กดไปที่สมัครออนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับมันก็จะนำท่านเนี่ยไปสู่การกรอกเบอร์มือถือแล้วก็อีเมลนะครับก็ให้กรอกข้อมูลเพื่อรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเอาไว้ได้นะครับลิงก์ก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับมาดูสินเชื่อตัวที่2กันบ้างนะครับสินเชื่อตัวที่2คือเป็นบัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus ออนไลน์นะครับตัวนี้นะครับบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับมีอยู่2อย่างนะครับก็คือ1บัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus นะครับอันนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไปนะครับ2ก็คือบัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus Premium นะครับอันนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับก็คือคุณสมบัติผู้สมัครก็คือ1ก็คือต้องมีอายุเนี่ยตั้งแต่ 20 ถึง 55 ปีนะครับแล้วก็เป็นคนสัญชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นพนักงานผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือมีที่อยู่และที่ทำงานอยู่ในพื้นที่บริการนะครับตรงนี้ส่วนวิธีการสมัครนะครับก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ที่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับก็เมื่อเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปสู่สมัครบัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus ตรงนี้นะครับออนไลน์ให้บริการได้ตามปกตินะครับตรงนี้ นะครับก็สามารถที่จะกดสมัครบัตรกดเงินสดได้ทันทีนะครับเมื่อกดสมัครแล้วเนี่ยระบบนะครับจะให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลต่างๆลงไปนะครับก็ให้ท่านกรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครง่ายๆนะครับเวลาที่เจ้าที่เขาโทรมาแล้วเนี่ยก็ให้สอบถามเขาได้เลยนะครับว่าท่านเนี่ยต้องการสมัครอะไรหรือว่า ท่านเนี่ยสามารถที่จะขอมีคุณสมบัติในการขอเจ้าตัวบัตรตัวนี้หรือเปล่านะครับนั่นเองสินเชื่อตัวที่3นะครับก็คือสินเชื่อพร้อมมิตรนะครับตรงนี้ก็คุณสมบัตินะครับก็คือ 1 ต้องเป็นบุคคลตั้งแต่อายุเนี่ยตั้งแต่ 20 ถึง 64 ปีนะครับผมแล้วก็จำกัดเฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับเป็นบุคคลที่มีรายได้ตั้งแต่ 6,000 บาทขึ้นไปนะครับรวมไปถึงต้องแสดงสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนได้นะครับแล้วก็อายุทำงานปัจจุบันนะครับถ้าเป็นพนักงานรายเดือนนะครับต้องมีอายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานรายวันหรือสัญญาจ้างอายุต้องอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับมีที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ให้บริการนะครับแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับส่วนวิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับเมื่อ เข้าไปนะครับเขาก็จะให้คุณเนี่ยกดสมัครออนไลน์นะครับก็ให้ระบุรายละเอียดของตัวท่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับเพื่อรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับนะก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ